พูดถึงว่าครูบาอาจารย์แถบอีสานเนี่ยนะ มันมีเก่งหลายองค์มากเลยนะ สายอีสานนี่ไม่แพ้สายใต้จริงๆแต่ว่ามันเป็นเป็นคนรูปอย่างอย่างหลวงปู่คำสิงห์เนี่ยนะเขาบอกว่าท่านทำตะกรุดเนี่ยต้องดำน้ำทำ ซึ่งอยู่จังหวัดอุดรธานีสมัยก่อน เราเองก็ให้หวังที่อยากจะไปหาไปพบท่านแต่ก็ไปไม่ทันท่าน มรณภาพเยอะก่อน ตะกรุดของท่านเนี่ยเป็นตะกรุดที่ ต้องดำน้ำทำอ่ะที่ดูไม่ใช่ง่ายๆนะในการเขียนอักขระต้องยังในน้ำเหมือนวัดวัดปากขามเท่าเนี่ย ไม่คนเราต้องกั้นลมหายใจในน้ำได้อ่ะ กว่าจะเขียนครบรอบตัวนี้มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน
อืม
ถึงบอกว่าทาง ไม่ครูบาอาจารย์ทางไม่ว่าจะเป็นอีสานหรือ ทางใต้ทางภาคกลางล้วนแต่มี อิทธิฤทธิ์ ที่ทุกคนเนี่ย ถ้าไม่ไม่เจอตัวเองไม่รู้หรอก หลวงปู่พิบูลเนี่ยสามารถห้ามน้ำห้ามฝนได้
โอ้
หลวงปู่ มีอยู่องค์หลวงปู่ไอ้หลวงปู่ทองทิพย์ ท่านก็ท่านก็ เก่ง เรื่องทองทุกคนลองไปอ่านประวัติดูแต่ละองค์แต่ที่เราประสบมาเนี่ย จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีหลวง ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่อาจารย์หนูอิน
อาจารย์หนูอิน
วัดพุทธมงคล อาจารย์หนูอินเนี่ยสมัยตอนหนุ่มๆเนี่ย เขาบอกว่าท่านโดนยิงนะ คนเข้าไปล้อมยิงในในในไปปล้นท่านในที่วัด
อ๋อ
แต่ท่านก็ไม่ ท่านเดินออกมาแล้วก็ปรากฏว่า คนที่ไปยิงท่านแต่ละคนเนี่ยโดนนักยังงัง
อืม
เหมือนกับอยู่กับที่หมด
ครับ
จนตำรวจมาจับเนี่ย
เหรอ
ถึงคลายมนออกอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ธรรมดาทุกวันนี้ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะแต่เราอย่าไปถามท่านเลยเพราะมันก็เป็นประวัติเป็นประวัติที่เล่าสู่กันฟัง
ครับ
มานานแล้วอ่ะ
ครับ
อาจารย์หนูอินเนี่ยเรารู้จักตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด ตอนนั้นช่างมงคล
โอ้
กับอาจารย์นำอ่ะ มาชวนเราให้ไปทำเอเขาเรียกอะไร บรรดพระธาตุไปถวายท่าน
ครับ
ซึ่งเราก็ไปด้วยเราขับรถกระบะ รถกระบะเรานี่ไม่มีใครกล้านั่งเลยเพราะเราเพิ่งได้ใบขับขี่ <laughs> มาแค่วันเดียว <laughs> เขาก็ลูกท้ายก็นั่งขับอยู่คนเดียวอ่ะ แต่พอไปถึงประมาณครึ่งทางมั้งปรากฏได้คนที่มันนั่งเบียดอยู่รถเขาของช่างมงคลมันก็เลยขอมานั่งในในรถของเราเพราะเราขับอย่างนิ่มนวลขับอย่าง
อ๋อ
แบบแบบว่า ไปเรื่อยๆอ่ะแต่ก็ถึงคนแรกอ่ะคิดดูมันเก่งขนาดไหนอ่ะ
อ่า
เอามาจบในพระธาตุไปถวายท่านในยุคนั้น ก็ไปกันเยอะอ่ะ รถไปกันสี่คันเนี่ยตอนในยุคนั้น
ครับ
ทุกวันนี้ อาจารย์หนูอินก็เป็นท่านเจ้าคุณชั้นราช ซึ่งท่านก็มีเป็นพระที่เมตตามาก ใครไปท่านก็ต้อนรับหมดทุกอย่าง
ครับ
ถ้ายังมีชีวิตอยู่อายุแปดสิบกว่าแล้ว
อืม
ถ้าใครอยู่แถวนั้นหรืออยู่ไกล ก็ลองไปกราบหลวงปู่หนูอินดูนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่ท่านเป็นพระเมตตา เรื่องวัตถุมงคลท่านก็ไม่ก็ไม่ย่อยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่ง ในในการติดมันในเรื่องวัตถุมงคลแต่อย่าง และในยุคนี้มันก็อย่างว่าโลกโซเชียลมันก็แรง เราก็ไม่อยากไปส่งเสริมให้เกี่ยวกับเรื่องอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์อะไรแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเอ่อจริยะของจริยะของท่าน
ครับ
ท่านเป็นพระที่ อ่อนน้อมแล้วก็เป็นพระที่ตบถะ คือ ไม่คือไอ้วัตถุมงคลของที่อยู่ในวัดที่ท่านมีเนี่ยมันก็เป็นแค่สิ่งที่ผูก ผูกเพื่อจะให้คนเนี่ยมาทำบุญซึ่งท่านเขาสร้างวัดเยอะนะ
ครับ ครับ
และอีกองค์หนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือหลวงปู่ทองฤทธิ์
ปู่ทองฤทธิ์
อุตโมวัดป่าฉันทนิมิตร ซึ่งอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกัน
ยังอยู่ไหม
เสียไปแล้วฮะ
เสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว หลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยเราเรารู้จักกันเพราะว่าการชักนำ ของอาจารย์ชินพรตุกถิต ซึ่งตอนนั้นเข้าไปทำได้เข้าไปหาหลวงปู่ทองฤทธิ์เพื่อที่ จะไปทำวัตถุมงคลให้หลวงปู่ทองฤทธิ์ ปรากฏว่าเราก็เลยไปแกก็ชวนเราไปด้วยเราก็ไป ก็ไปดูหลวงปู่ทองฤทธิ์เออท่านก็เป็นพระที่ไม่เบาเหมือนกันเป็นคนที่จิตไวมากเลยหลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ย
ครับ
หลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยเชื่อไหมเป็นน้องชายหลวงปู่มุมวัดพระตาดเยอนะ
ครับ
น้องชายร่วมท้องเดียวกันเลยหลวงปู่ทองฤทธิ์เคยเล่าให้เราฟังว่าหลวงปู่มุมเนี่ยพี่ชายท่านเนี่ยหนีออกจากบ้านเนื่องจากถูกพ่อแม่ตีตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่
อืม ครับ
แล้วไปเป็นขอทาน
ครับ
ไปเป็นตั้งนานจนหลังจากนั้นก็กลับมามาบวช
อืมครับ
จนเป็นเกจิอาจารย์ที่ใหญ่ที่โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปคือหลวงปู่มุมวัดพระตาดเยอ
โอ้ ครับ อืม ดังทั้ง
เนี่ย
ดังทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เออดังทั้งพี่ทั้งน้องอะไรเก่งมาก แล้วหลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยท่าน ท่านเคยเล่าให้เราฟังว่าท่านท่านอยู่ท่านท่านหลวงปู่มั่น
อืม ทันหลวงปู่มั่น
เออหลวงปู่มั่นด้วยแล้วก็ ท่านเป็นคนที่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยท่านเป็นคนความจำไม่ดีหลวงปู่มั่นนั่นเลยเมตตาลงเขียนอักขระให้ท่านแอบหลวงปู่มั่นอยู่ตรงใต้ถุน หลวงปู่มั่นเขาเลย เขียนเห็นอักขระเป็นคาถาเรียกคาถาอ้อป่อง
ครับ
คาถาอ้อป่องคาถาความจำดีย้อนลงไม่ได้กระดาลงมาหลวงปู่ทองฤทธิ์ก็เลยหยิบมาแล้วว่าท่องจนทุกวันนี้ซึ่งตะกรุดหลวงปู่อ้อป่องนี่ใครๆก็อยากได้เราเองก็อยากได้ เลยเป็นตะกรุด ความจำอ่ะ
ครับ
ถ้าใครพกไว้จะมีความจำดีอะไรดีแล้วก็ท่านเขียนอักขระไม่กี่ตัวเลยเรายังจดไว้อยู่แต่เดี๋ยวจะต้องไปค้นดูว่า ให้ให้ว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
เห็นเป็นอักษรธรรม แล้วก็เป่าพ่วงเดียวอ่ะให้ได้เลย
อืม โอ้
เออหลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยเก่งเก่งจริง หลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยเราก็ไปไปมามากับท่านหลายครั้งไปไปที่วัดท่านหลายหนแต่ก็มาได้ประสบการณ์ท่าน มากเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรากับชินพรเนี่ย ไปเอาวัตถุมงคลที่บ้านช่าง บ้านช่างแถว พุทธมณฑล แล้วว่าเอามาทุกขึ้นมาทุกรถรถกระบะขึ้นมากระบะโฟวินเนี่ย
ครับ
ขึ้นมาวันนั้นมาสามคนคือชินพร แล้วก็เราแล้วมี หลานชินพรคนเพิ่งเป็นทนายความ ก็ทุกคนก็มุ่งหน้าที่จะมาวัดเอ่อวัดป่าชันนิมิตรตอนที่มาเนี่ยปรากฏว่าหลง แทนที่จะออกไปทางนู้นเพราะรถมันติดเยอะแทนที่ออกไปทางตลาดบูตึกไปหวังหลงไปที่ วังน้อยมั่งจนอาจารย์ทองเจือ ท่านโทรตามมาให้กลับมาให้กลับมาอย่าไปเลยมันไม่เลิกไม่ดีเยอะอย่าอย่าไปแต่พวกเรามันรั้น จะไปให้ได้อะ แกก็โทรตามอยู่นะ จนโทรเราก็เลยเอ๊ะทำไมแกต่อโทรตามบ่อยจังเลยวะมันต้องมีเหตุอะไรทุกอย่างแกว่าว่ากลับเถอะกลับมาถ้ากลับได้กลับแต่วันนั้นทุกคนก็ไม่อยากกลับบ้านอ่ะพูดง่ายๆเพราะเบื่อบ้าน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไป ไป แล้วแกก็บอกว่าอ่างั้นระวังนะให้ระวังทางโค้งแล้วระวังสะพานไอ้พวกเนี้ย นั้นไหนๆห้ามไม่ได้แล้วขณะที่ไปมาเนี่ยมาที่วัดหลวงปู่ทองนี่ตอนนั้นพอเย็นแล้วนะ มาถึง กาฬสินธุ์ ประมาณเกือบ ใกล้เข้าค่ายกาฬสินธุ์ประมาณเกือบสัก <coughs> สามสองทุ่มเมื่อสามทุ่มเนี่ย สามทุ่ม แกคุณชินพรก็เลยเปลี่ยนให้เราเป็นคนขับ เราก็ขับเนี่ยแบบว่าไม่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะเขาไม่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 เร็วเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เร็ว
แต่เรามีความรู้สึกว่าทำไมล้อที่เราขับอยู่เนี่ยทำไมมันไม่ติดถนนเลยวะมีความรู้สึกเหมือนลอยอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
เหรอ อ๋อ
ต้องไปเรื่อยๆเพราะว่ามันฝนตกด้วยอะไรด้วย
ครับ
โยนมันถึงทางโค้งอ่ะเขาเรียกโค้งร้อยศพ
โค้งร้อยศพ
เออทางที่จะเข้าเข้ากาฬสินธุ์อ่ะปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ฝนมันตกอยู่มันมันมีเหมือนลักษณะที่ฝนแม่งตีมาที่ไอ้จก เราก็ รถเสียหลัก ตีลังกาลงไป ข้างล่างเลย <laughs> พากระเด็นหมด โอ้โห เรา ในวันนั้นอ่ะเรา ไม่มีความรู้สึกไม่ดีเลยนะเพราะเพราะอาจารย์ชินพรแก แกก็โดนแกนอนอยู่ปรากฏว่าแกโดนทับ รถไอ้รถไปทับขาแกแล้วดึงไม่ออก ปากแกก็ฉีกเพราะเราไปนอนกัดฟันแล้วมันกัดเอาจนปากฉีก เรากับกับหลานหลานอาจารย์ชินพรก็พยายาม มืดแล้วด้วยประมาณ เกือบเที่ยงคืนได้ มืดแล้วก็พยายามเกือบเที่ยงคืนอ่ะก็พยายามที่จะ ที่จะอะไรที่จะ ที่จะพยุผลักรถ มันก็ผลักไม่ได้ผลักไม่ผลักรถมันขยื่นเลยทำไงก็ทำไงก็หมดหนทางเลยไม่รู้จะทำบอกหลวงปู่ก็ลองดูอะคุณชินพรแล้วเลือดมันไหลออกมาเยอะ ไม่รู้จะทำไงเว้ยเราตัดสินใจถอดเสื้อ เราก็เอาเสื้อแขว่ง ขึ้นไปเดินอยู่กลางถนนเลย กวักโบกให้รถแต่ละคน เข้ามาช่วยไม่มีเลยสักคันที่จะช่วย มันมันดึกแล้วอ่ะ
ครับ
มีแสงไฟแม่งผ่านไปผ่านมาบอกบอกหลวงปู่ครับช่วยหน่อยแล้วนั่นตอนเนี้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สักพักหนึ่งก็มีรถบรรทุก เข้าไปจอด แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยรถประสบอุบัติเหตุอยู่ในอยู่ใต้อยู่อยู่ข้างล่าง บนเหวอะ
ครับ
โอ้โหเองคิดดูรถแม่งเราลงกลิ้งไปกลิ้งมาไหลท่อเนี่ย แล้วลงก้นเหวว่าตึกมีไอ้ เสาไฟฟ้าอีกสามสี่อันไม่บอกปึ้งปึ้งปึ้งกูนี่แม่งแทบไม่ได้มีไม่ได้คาดเบลต์ด้วยแม่งกลิ้งไปกลิ้งมาคิดดูอะ แม่ถ้าไม่ได้หลวงพ่อช่วยที่ป่านนี้ เล็ดมอเล่ไปแล้วเนี่ย
แน่นอนเลย
ปรากฏว่ามีคนหนึ่งที่ว่าเป็นหนักก็คืออาจารย์ชินพรแต่ก็ ไม่ได้หนักถึงขนาดเสียชีวิตนะก็เหมือนกับว่า ขาแกไปขัดอยู่ในรถแล้วเอาออกไม่ได้ก็เลยได้ได้เอ่อ คนที่ขับรถบรรทุกอ่ะช่วยพี่ช่วยมาช่วยสองคนเข้ามาช่วยกันดันจน
ครับ
แกหลุดออกมาจากไอ้ รถคันนั้นรถรถคันที่เราลบว่ามได้ก็เลยมา
อา
ก็เลยหลายรถ ของ ของคนเนี้ย
ครับ
มาไปลงไปลงไปโรงพยาบาลโดยที่มีเรากับ หลานของอาจารย์ชินพรเฝ้ารถอยู่
อืม
โอ้โหยังคิดดูแม่งมืดก็มืด อะไรก็ไม่มี ไฟก็ไม่มีนั่งมองหน้ากันเนี่ย คิดดูอ่ะ ไม่รู้ทำไง ไปตั้งอาจารย์ชินพรไปตั้งนานนานมากนะ จนมาถึง จนเกือบเราก็โทรกลับ ไปที่วัดมั่งอะไรมั่งก็ไม่ก็ไม่มีคนรับ อย่าอย่าขอความช่วยเหลือก็ไม่มีคนรับโทรอยู่แล้วโทรไงก็ไม่มีคนรับ โทรไปที่บ้านก็ไม่มีคนรับโทร อึดอัด แย่มากๆเลยความอึดอัดในตอนนั้น ตอนนี้ พออยู่ประมาณสักตีหนึ่งกว่าอาจารย์ชินพรแกก็มามารถตะไคร้แหลบ เอ้เคยเห็นไหมรถตะไคร้แหลบ รถตะไคร้แหลบก็คือรถพ่วงข้าง
อา
เออไอ้
ครับ
รถพ่วงข้าง อาจารย์ชินพรเล่าฟังว่า ตอนที่หลังจากที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอแต่เย็บอ่ะหมอเย็บสดเลยนะไม่มีหมอบอกยาไม่มียาชาไอ้บอกเอ้าเย็บสดเลย โอ้ยบอกแม่โคตรเจ็บหาย
อืม
ทำไมเย็บสดแล้วก็เย็บแบบทุเรศมากอะแบบเบี้ยวอ่ะ เออเพราะไม่รู้ทำไงเพราะมันมันดึกแล้วอ่ะหมอก็ไม่มีหมอเวรก็ต้องเย็บกันอย่างนั้นแหละ แกเย็บเสร็จแล้วแกก็เช่ากับนางกายแลบเนี่ยมามาที่นี่แกบอกขนาดที่นั่งกายแลบมาแล้วกายแลบแม่ดึกจะไปชนกับไอ้รถจักรยานอีกแกบอกเอ๊ะวันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยมีแต่เรื่องเหตุ มีแต่เรื่องเหตุ
ครับ
แล้วก็มาพอมาถึงพอมาถึงที่เกิดเหตุก็นั่งรอรอ พอ พอเช้ามาหลวงปู่หลวงปู่ทองโทรศัพท์ ทางวัดหลวงปู่ทองฤทธิ์รับอะไรส่งคนมาเอารถกระบะมารับ ที่ที่ที่เกิดเหตุนั้นนั้น
ครับ
ตอนเช้าที่เกิดเหตุเชื่อไหมตำรวจที่มาดูนะคำเดียวคำแรกที่ตำรวจถามเนี่ย มีใครตายบ้างไหม
เหรอ
เออถามคำนี้เลย เราบอกไม่มีครับ ไอ้บอกว่าเนี่ยตอนที่จะเกิดเหตุเกิดเหตุก่อนที่จะเกิดเหตุรถคันของคุณเนี่ยลงอ่ะ รถเครื่องเนี่ย ชนจะตายอยู่ อยู่ข้างบน
โอ้
ตอนเย็น เพิ่งมาทำเพิ่งเพิ่งเสียไปเมื่อไม่
อ๋อ
เมื่อ ยังหวะเดียวกัน
เออก่อนเรานิดนึง
เออก่อนเราไม่ไม่เท่าไหร่เลยอ่ะคิดดูอ่ะ
โอ้
เออคิดดูอ่ะแม่มันจะเอาอุตายเอาเป็นตัวตายแล้วดีดีแต่ละคนแขวนพระเยอะไปหน่อยเลยไม่กันแต่ก็เล่นโอ้โหหวาดเสียวกัน หลังจากนั้นไปโรงพักทำบันทึกประจำวันในเสร็จปุ๊บก็ เราให้ตำรวจเนี่ยเราเอาพระที่หล่นอยู่ข้างล่างเนี่ยยกขึ้นมาเอาใส่รถของของทางวัดหลวงปู่ทองฤทธิ์ ขณะที่ กลับไปที่วัดเนี่ย ปรากฏว่ารถที่กระบะที่ นั่งมาทุกเราไปเนี่ยเดินจะไปชนรถท้ายรถกระบะอีกคันเองเอง
อืม
ว่าทุกคนแม่งมองหน้าเงือกงักอะไรมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยวันนี้มันต้องมีอะไรที่ผิดแปลกแล้ว พอไปถึงวัดตอนเช้าหลวงปู่ท่านวังฉัน เช้าอยู่คำแรกที่หลวงปู่เอ่ยปากเออเมื่อคืนเนี้ยนะ ดีนะช่วยทันนะถ้าช่วยไม่ทันเนี่ยมันเอาเราแน่เลยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
เหรอ
คำแรกที่ปู่ทองฤทธิ์เนี่ยเป็นคนพูดเนี่ย
โอ้เจอหน้าปุ๊บทักคำนี้เลย
โอ้ทักคำนี้เลยทุกคนมองหน้าเงอะงักหมดเลยว่าเอ๊ะเจ้ากรรมเนี่ยยังไงใครเป็นเจ้ากรรมนายเวร เออทุกคนงงอ่ะ
อืม
แล้วพอท่านฉันเสร็จท่านก็เรียกเราเข้ามาให้เราถอดเสื้อ แล้วก็เอายาทาหลังให้เราเยอะมีรูปถ่าย
ครับ
เยอะเดี๋ยวเอาลงให้ดูนะ แล้วก็ เป่าให้ด้วยอะไรด้วย
อืม
จน จนเอา จนเรียบร้อยเด็ดพลังคุยเรียบร้อยเด็ด ท่านจะถามว่าไม่ต้องนอนอ่ะเดี๋ยวเช่ารถกลับเลย ก็เลยต้องเช่ารถ กลับเพราะรถกระบะมันพัง
ครับ
เดี๋ยวลงพักแล้ว ก็เลยเช่ารถกลับมา กลับมากรุงเทพ
อืม
คิดดู
แล้วรถคันที่ ความนั่นกระบะใครอ่ะ
รถคันกระบะของชินพรเนี่ย
อ๋อ
เออรถโฟวินที่เราขับอ่ะ แม่ ไอ้ใครเขาบอกเรียกอาจารย์พิวิทย์ขับนะเนี่ยมันไม่เป็นไรถ้าอาจารย์ชินพรขับมึงตายไม่ตาย โอ้โหนี่เสียวเลย กูเป็นคนขับเองแม่มันแปลกนะเลยเว้ยมันแปลกมากๆเลยมันเหมือนกับมีอะไรมาถีบรถรถคันนั้นอ่ะให้ลงไปในข้างลงไปในตีลังกาลงเลยอ่ะ
เหรอ อ๋อ ขับมาดีๆแต่เหมือนมีอะไร
เออขับมาดีๆมีเหมือนเหมือนเหมือนไหลผมว่า มันจะโชกเข้ามาไอ้ไอ้ไปจกแล้วยกว่าหมดไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เออลมแรงฝนมันจะมองไม่เห็นทาง
แม่ เออแล้วลงเลยอ่ะแม่ เรียบร้อย
ลองของกันเลยอะ
โอ้ยจริงๆมันมันไม่น่าเชื่อเลยนะ หลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นพระที่ เมตตาและเป็นพระที่มีมีอิทธิฤทธิ์นั้นเพราะท่าน
อืม
เขาบอกว่าท่านเนี่ยสำเร็จวิชา อัตนีธาตุกฎ อัตนีธาตุกฎเนี่ยมันคือเหมือนกับเตโชเป็นอาทิตย์หนึ่งเกี่ยวกับพวกพวกเตโชธาตุ
กสิณไฟอะไรเงี้ย
ไฟพวกไฟท่านเป็นพระที่ เหล็กอะไรเหล็กเร็วแล้วลงเร็ว
ครับ
สมัยที่เราไปเนี่ยตะกรุดโทนของท่านเนี่ยคนต้องแสวงหาเนี่ยใครมาให้ท่านท่านเขีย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 นเปล่าเปล่าแล้วให้ให้เลยไม่ต้องไม่ต้องเอาไม่ต้องมาไว้ในห้องวันนี้เยอะ
อืม
อะไรจิตของท่านไวมาก
ครับ
แล้วก็ทำอะไรเขาแล้วแต่ท่านก็ทำจริงอะไรจริง ท่านเนี่ย ช่วงนั้นก็มีคนเนี่ยเข้ามาหาท่านเยอะละพอมาทุกคนก็อยากจะมาสร้างพระให้ท่านทางชินคุณชินพรเคยสร้างพระกิ่ง พระกิ่งหลวงปู่ทองฤทธิ์พระกิ่งชินพรหลวงปู่ทองฤทธิ์ออกมารุ่นหนึ่งซึ่งก็ได้รับคำ ต้อนรับจากผู้นักเล่น
ตอบรับ
มากเหมือนกันในยุคนี้
ครับ
เรื่องกิ่งพระกิ่ง ทองฤทธิ์นี่ เราเคยทดลองด้วยการเอาไป ยิงยิงเท่าไหร่ยิงไม่ถูก
เหรอ
เหมือนว่าพระหลบได้ เหมือนก็แปลกดีซึ่งซึ่งซึ่งใครมีถ้าไม่แพงนักก็ลองไป
อ๋อ
ไปบูชาดูแล้วกัน นะ เพราะมัน เราไม่จำเป็นต้องเล่นแพะแพงถ้าระหว่างพันสองพันสามพันอย่าลืมว่าชินบัญชรปู่ดินสมัยก่อนก็ไม่ได้แพงแบบนี้
ครับใช่
แต่พอมายุคยุคหนึ่งที่ท่าน ปรากฏกายแห่ง วิประสบการณ์ขึ้นมามันก็ทำให้ของเนี่ยราคาแพงได้
ประสบการณ์อะนะ ครับ
อย่างหลวงปู่ทองฤทธิ์ทุกวันนี้ก็ยังพอหาได้ แล้วของท่านก็ มีหลายอย่างด้วยมีพระชัยทองฤทธิ์มี รูปเหมือนท่าน อะไรท่านซึ่งอาจารย์ชินพรก็เป็นผู้สร้างแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เก็บตอนไม่แพงดีกว่า
เออดีกว่าไปเก็บทอนแพงนะ แล้วก็สามารถขึ้นคอได้แบบสบายใจเลยเพราะตอนเหล็กนี่เราก็อยู่
ครับ อืมเสกเดียวเลย
เด็กเดียวท่านท่านไม่ไม่ไม่ต้องใครใครมาเหล็ก
วัตถุมงคลท่านเยอะไหม
ก็ทำก็ทางทางอาจารย์ชินพรแกทำแล้วหลังจากที่พอหลังจากแกทำพระกิ่งออกมาทางวัดก็เริ่มมีมี
ก็
มีคนเนี่ยเข้ามาเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็อยากอยากจะเป็นที่หนึ่งของหลวงปู่ของของทางวัดก็เลยไป
อืม
ไปไปถึงจะไปคุยกับ รองเจ้าอาวาสยังไงรู้ตอนหลัง ก็เลยแบบเอาจะรับหลวงปู่ทองฤทธิ์มากรุงเทพ ซึ่งพวกเราก็บอกเขาเราคัดค้านว่าอย่าให้นั่งรถตู้มาเถอะอย่าไปนั่งเครื่องบินเลยเพราะคนแก่อายุเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันความกดดันอากาศมันไม่เท่ากันก็ไม่มีใครเชื่อ มันก็แอบเอาหลวงปู่นั่งเครื่องบินมา ปรากฏว่ามากรุงเทพ ปรากฏว่าท่านต้องเข้าโรงพยาบาลที่สินแพทย์ด่วน
อืม
เนื่องจากเส้นโลหิตในสมองแตก
โอ้
อืม เพราะว่าเกิดแรงกดดันของอากาศ
ครับครับ
ถึงบอกอันตรายนะสำหรับคนแก่ที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ย
ใช่ใช่
ต้องระวังเลย แล้วถ้าเป็นโรคความดันอยู่แล้วยิ่งลำบากใหญ่
ใช่ใช่
แล้วท่านก็ไปท่านก็ไปเสียชีวิต ที่สินแพทย์แถวเรา
อ๋อขึ้นเครื่องมาก็เสียเลย
เออขึ้นเครื่องมาแล้วก็
เข้าโรงพยาบาลเสียตอนนั้นเลย
เข้าโรงเข้าโรงพยาบาลเออ
โอ้โห
เข้ามาที่โรงพยาบาลสินแพทย์แถวรามอินทราเนี่ย แล้วท่านก็มาเสียชีวิตที่นั่นมรณภาพที่นั่น
อืม
แล้วเลยเขาต้องเอาศพของท่านมา
ย้ายกลับวัด
เอา มายะมาวัด ผมบอกท่านเป็นพระที่ เก่ง ซึ่งเท่าที่เท่ามาเนี่ยที่ประสบการณ์ที่เรามายังมีอีกหลายองค์นะครับที่ ทางอีสานที่หลวงปู่ฤทธิ์ วัดชมทานนี้ เออหลวงของพ่อผาด
อืม
ก็เก่ง แล้วก็หลวงพ่อชื่นวัดตาอี
อืม
เนี่ย พวกนี้พระเก่งทั้งนั้นเลยหลวงปู่มัง เนี่ย วัดบ้านตาวัดบ้านวัดบ้านตาแพ้วอะไรเนี่ย
ครับ
ที่บุรีรัมย์เนี่ยเก่ง หลวงปู่ธรรมรังสี
อืม
เนี่ย เก่งนะแถวเนี้ยเราเราลุยมาหมดแล้วหลวงพ่อทองวัดบ้านหนองเหล็กก็เก่ง
ครับ
นี่ทุกองค์เก่งโอ้ คำว่าเก่งของเรานี่ไม่ใช่เก่งนะแต่ว่าถ้าด้านวิชาคมท่านไม่แพ้
ครับ
หลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยท่าน เป็นพระที่ โอ้ใครไปหานี่ท่านเนี่ยแจกตะกรุดคล้องให้แจกวีทหารนี่ได้มาเยอะ ทุกคนโดนโดนกันไม่เป็นไรอ่ะทุกวันเนี้ย เดี๋ยวต่อไปต้องไปรื้อฟื้นแถวอีสานหน่อยเพราะไม่ได้ไปนานแล้วหลังจากที่
คนคนที่พ่อบอกว่าเก่งนี่คือต้องเก่งจริง
จริงๆดิ
ทดลองมาแล้ว
ทดลองมาแล้ว ผ่านประสบการณ์จากเรามาแล้วไง
เพราะถ้า
เออ
องค์ไหนยังไม่ได้ทดลองเราก็ไม่การันตีใช่ไหม
โอ้เราก็ไม่การันตีหรอกเพราะว่าแหมใครจะนั่งขับรถไปนู่นบ่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหม
ถ้าไม่เก่งเราก็ไม่อยากไปอยู่แล้วใช่ไหม
อืมไอ้ครั้งเดียวกูเลิกเพราะเคยไปเจอเณรคำที่กูถอยเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ไม่เอาดีกว่า ถอยเลยตอนนั้นเณรคำดังมาก
ดัง
โอ้ดังสุดๆกูเห็นปุ๊บกูรีบถอยเลยบอกว่าไม่เอา กลับบ้านดีกว่า
เขาไม่ได้เก่งวิชาคมไง
อืมมองดูแล้วตามันล็อกแรกไปหน่อยอย่างนี้ครับ
<laughs>
แหมไม่ไหว ถ้าที่เราพูดว่าดีต้องดี
ครับ
เพราะเพราะว่าในเราไม่ได้ส่งเสริมให้ผู้เราหลง หลงเรื่องพระที่ว่าเก่งไม่เก่งแต่ว่าให้ให้ฟังว่าวัตถุมงคลหรือสิ่งใดๆของท่านที่ท่านทำออกมาเนี่ย มันมันของจริงไม่ใช่ของปลอมที่อุปโลกกัน
ครับ ใช่
มันมีเยอะนะที่พระที่อุปโลกเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกมีพระองค์หนึ่งเนี่ยทำวัตถุมงคลแล้วใส่ใส่กระบะแล้วเที่ยวไป ไปให้ครูบาแถวอีสาน ท่านปลุกเสก แล้วก็เด็กเด็กก็เอากลับวัดก็บอกว่าพอ มาทำพิธีเหมือนกับว่า ตั้งภาพหน่อยแล้วก็พอมีประสบการณ์ก็บอกเป็นพระของตัวเอง
อื
มีนะมีแบบนี้มี
ม
เคยเจอเยอะละแบบนี้
ครับ ดีจริงต้องเสกเดี่ยวใช่ไหม
อืมเดี๋ยวไม่จำเป็นอ่ะมันมี ไอ้การเด็กเดี่ยวเด็กหมู่เด็กอะไรอ่ะถ้าถ้าแน่จริงต้องเดี่ยวแต่ถ้าไอ้เด็กหมู่นี่มันก็หลายบารมีแต่ละองค์เข้ามาช่วยแต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้องค์ไหนเก่งจริงหรือไม่เก่งจริง
ใช่ใช่ใช่เข้ามาช่วยกัน ครับ
ใช่ไหมเพราะเด็กหมู่นี่สมัย เอ่อวัดสุทัศน์เขาเด็กหมู่เยอะแยะ
ครับครับ
ใช่ไหมโอ้โหเรื่องวัดสุทัศน์นี่อย่าให้พูดเลยครูบาอาจารย์ขนาดไหนอ่ะ
พิธีนี่ยิ่งใหญ่เลยนะ
เออพิธีใหญ่ด้วยอะไรด้วยคือเด็กเดียวเด็กหมู่มันเหมือนกันหมดอ่ะ
ครับ
ถ้าถ้า ถ้าไม่ดีมันก็อยู่ที่ท่านนะ
ครับ
อย่างเชื่อยินทราชต้องตีแปดอะไรต้องตีแปดอะไรของวัดของอินโดจีนเนี่ยพิธีใหญ่ขนาดไหนอ่ะใหญ่มากเลย
ครับ
ทุกวันนี้เรายังหาหรือขายกันริมแหลมกันเลย
โอ้
บอกให้ แต่องค์พระท่านใหญ่ไปหน่อยเมื่อเลยแหวนคอแล้วมันหนัก บางคนไม่กลัว
มันมีแบบแต่งผิวกับไม่แต่งผิวใช่ไหม
ไอ้ไอ้แต่งผิวเนี่ย อาจารย์หนูอ่ะเขาว่าเป็นคนแต่งนะในยุคนั้นแต่ว่าบางคนก็นึกมาก็ไปให้ช่างตัวเองแต่ง
อ๋อ
เออมีเยอะแยะไป แต่งให้มันสวยงาม แต่ว่าคงไม่ได้แต่งมาจากเดิมๆหรอก
ครับครับอ๋อ ไปแต่งกันเอง
เออแต่งมันแต่งเองมากกว่า แล้วก็มันมีโค้ดอกโค้ดตอกบางทีก็ไม่มีโค้ดโอ้โหจะตอกโค้ดนี่มันไม่ง่ายเลยนะเพราะมันพระกึ่งมันใหญ่มันต้อง
ครับ
ต้องต้องตั้งอ่ะ ต้องหาคนแตะตอก
ใช่ใช่
ชินราชนี่น่าเป็นพระที่น่าใช้
ใช่พระคู่บ้านคู่เมือง
น่าใช้ เพราะเราก่อนที่เคยขับรถตก ตีลังกาแถวอำเภอบางปะหันเนี่ย มาเพื่อนสามคน แล้ว แล้วก็มีรถในรถมีชินราช ไว้อยู่ลงหน้ารถ
ครับ
รถแม่งตีลังกาลงมาไปขับขนาดนี้ไปไปจะไปเข้าจะไปเชียงใหม่ก็หน่อยอ่ะ เห็นรถข้างหน้า มันมันเล่นเนอะมันยังก็ถ่ายหนังคือมันเหยียบปุ๊บมาลงข้างทางหมดไอเราคิดว่าเขาถ่ายหนังไงวะพอรู้ตึกตัวเหยียบเบรกขึ้นมาโอ้โหเบรกหายไปเลย ต้องจับตกใจต้องจับ ต้องจับเอตั้งสติจับพวงมาลัยให้แน่นชนเอา รถกระบะข้างหน้าโป้งลงข้างทางมิดไปต้องไหลรอดเรียบร้อย แม่งก็เหมือนกับสองแสนเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสามคนไม่เป็นไร แต่ชินราชแปลกตั้งอยู่มันไม่กระเด็นหายเลยมันตั้งยังตั้งอยู่เหมือนเดิมองค์นั้นยังทุกวันนี้ยังดี
อยู่ไหนอะอยู่บ้านพ่อ
ยังอยู่อยู่ อยู่บ้าน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะต้องนิมนต์ท่านมาขึ้นคอหน่อยละ โอ้โหเดี๋ยวเชื่อว่ะเพราะแรงขนาดนั้นอ่ะพระกิ่งชินราชใช้กาวตองหน้าแปลกมันน่าจะกระเด็นหายอ่ะ
ครับ
กลับไม่หายเว้ย บารมีหลวงพ่อชินราชแล้วบารมีพระในคอแต่พระในคออย่ารู้เลยเป็นไร
ครับ <chuckles>
เดี๋ยวมึงพวกมึงก็ไป ไปตั้งภาพขายกันที่หายไปว่าเนี่ยกูพลอยโดนด่า
ครับ
เอาง่ายๆว่า กูไหวนะอาจารย์กูเลย
<chuckles>
<laughs> ยังไงกูมั่นใจอาจารย์แต่ชินราชต้องแน่
แน่อยู่แล้วใช่
ยอมรับว่าแน่ โอ้โห ถึงบอกการ เล่นพระมันต้องมีสติ
ครับ
อย่างหลวงปู่ทองฤทธิ์เนี่ยพูดให้ฟังเนี่ยหลวงปู่ทองฤทธิ์นี่มาเสียตอนปีสามแปด
ครับ
อายุเก้าสิบกว่า
โอ้สามแปดผมเพิ่งเกิดได้ปีเดียวเอง
อืม ปีสามแปด ถ้าศพท่านเขาเผาไปแล้ว ตอนวันเผาเราก็ยังไปไป ไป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 ลาท่านเป็นครั้งสุดท้าย เดี๋ยวนี้พระ ที่อยู่ในป่ามีพระอีกองค์หนึ่งที่เรา เคย แม่เคยอยากจะ เขาอาจจะให้ตั้งชื่อเดียวพระพระในดงในในดงก็ได้นะ ตอนนั้นไปแถวอุบลเนี่ยเข้าไปลึกมากเลย มีพระองค์หนึ่งตาบอด จีวรเนี่ยที่แกสวมใส่เนี่ยบางจ๋อยเลย บางจนแทบจะ เป็นกระดาษเลย
ครับ
เราก็อยู่องค์เดียว เราไปกับเพื่อนสองคน ว่าพอไปไปโอ้พระองค์นี้ไม่ธรรมดาเดินเดินหยิบนู่นหยิบนี่เหมือนคนธรรมดาเนี่ยตาบอดสองข้าง
อืม
วันนั้นก็ไปนั่งคุยครึ่งวัน
ครับ
ในใจมีความรู้สึกว่าถ้า ถ้ากลับไปถ้าเกิดมันมีโชคมีลาภอะไรเราก็อย่ามาบวชมารับใช้ท่านใจคิดขนาดนั้นเลยเพราะท่านอยู่องค์เดียวจริง ท่านมอบลูกอมมาให้ยี่สิบเม็ด ท่านบอกว่าของอันนี้เก็บไว้ให้ดีนะ ไม่ได้ทำง่ายๆมันเป็นวาดยา วาดยาถ้าจะใช้ก็เวลาเกิดเหตุเกิดอะไรเอาไปเลี่ยมเอาแล้วเอาจีวรท่านแปะไว้ เมื่อ เมื่อให้คล้ายเมื่อเหมือนกับคุม ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงพอไม่ไหวจริงเนี่ยเกิดเหตุเกิดป่วยเกิดใบให้ทุบ ให้ไปเลี่ยมแล้วก็แขวนคอไว้มันก็จะช่วยได้
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่ยันวันหลังจะออกมา ไม่มีเม็ดใหญ่สิบเม็ดเม็ดเล็กสิบเม็ด
แบ่ง บูชา
ให้มันทำบุญกัน
เอาเงินไปทำบุญ
อ่า มันเก็บจนเราก็ไม่รู้เก็บมันทำไมทุกวันนี้กูก็ยังงงอยู่เนี่ย
<chuckles>
อืม เอาเอามาให้แกท่านบอกเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นแก้วสารพัดนึกด้วยนะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นผงยาเลยพระเขาเรียกเราเรียกพระในดงถามชื่อแกแกก็ไม่บอกแต่ยอมรับว่ายังติดตาอยู่ทุกวันนี้เลยพระองค์เนี้ย
ครับ อืม
แต่ป่านนี้คงไม่อยู่แล้วมั้ง
คงไม่อยู่แล้ว
เพราะ เพราะเคยเคย เคยเคยไปหนหนึ่งถามชาวบ้านยังไม่มีใครรู้จักทางเลย
เออ ถามชื่อแล้วไม่บอกด้วย
เออไม่บอกด้วย เราเรียกพระพระ พระพระแบบพระพิสดารเนี่ย
ครับ
จีวรแกบางบางบางเหมือนกระดาษเลย
เหมือนใช้นานไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ใช้นานไม่ได้เปลี่ยนเลย ตาบอดสองข้างเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ติดตาอยู่เลย เมื่อก่อนนี้ไปก็ไม่มีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์ยังใช้ไม่ได้
<chuckles>
ใช้แต่โฟนลิงมันต้องมีอะไรติดที่เอวอ่ะ
ครับ ครับ
ยังนึกอยู่อ่ะ เดี๋ยวลองเอาของดีๆ ที่สะสมไว้เอามา เผยแพร่ให้ลูกหลานได้
เอาของดีไปใช้
ได้ได้เก็บตัวได้ใช้มั่ง
ไม่ต้องแพงหรอก
เก็บอยู่ เออไม่ต้องแพงแต่ได้เองโอนโอนเงินไปที่วัดเลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องมาโอนให้เราหรอก ใคร ใคร มีบุญก็ได้ไป
ใคร ใช่
ไม่จำเป็นไม่ต้องมา
ของไม่ได้มีเยอะ
เออมีแค่อย่างละสิบอย่างละสิบต้องไปค้นที่บ้าน ทุกวันนี้ ของของทุกอย่างที่เราเก็บเก็บไว้เดี๋ยวค่อยๆจะพยายามค่อยๆตลาดทีละอย่าง เพื่อให้ลูกหลานได้มีโอกาสใช้ของเก่าของแก่
ครับ
ของปู่ทิมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโอ้เรามีเยอะมากเลย ถ้าเราไม่ไม่ไม่ออกมา แจกมาเผยแผ่บ้างไม่มีให้รู้จักหรอกเผื่อแม่งตีกูเก้
ใช่
แล้วและอีกอย่าง
ใช่
เราเป็นคนแปลกอย่างนะของที่เราไม่ชอบเราจะยกจะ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 จ่ายจะจ่ายไปก่อนไอ้ของที่เรารักเราก็เก็บไว้ที่หลังแล้วไม่ค่อยอยากให้ใครเพราะถือว่าหนึ่งในตองอูต้องมีกูคนเดียว
ครับ ครับ
สุดท้ายแม่งมันมันโกรธกูชิบหายไปวอด
ใช่
<laughs> เอาปล่อยไปเถอะ
ทุก ทุกวันนี้อายุเยอะแล้วก็ต้องแบ่งออกมาบ้าง
เออเออแบ่งมาแบ่งตอนเนี้ย
ใช่
เองก็เองก็ได้ทำบุญกู ส่งไปที่วัดเลยเดี๋ยวกูขอบัญชีวัดให้
ครับ
ได้มากได้น้อยเองไปเท่ากับเองทำบุญแต่เราตลาดของให้กันนั่นเองนะ
ใช่
เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน